เราพบว่าในสภาวะแวดล้อมทางอากาศเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของฝุ่นพิษหรือ PM 2.5 เนี่ยค่อนข้างมากนะครับในรอบปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อยากจะให้การดูแลพี่น้องประชาชน ซึ่งพี่น้องประชาชนหลายส่วนเนี่ยพอพบกับภาวะที่ตัวเองอาจจะต้องไปสัมผัสกับฝุ่นพิษแล้วไม่รู้จะไปที่ไหน เราก็เลยมีนโยบายให้จัดตั้งเป็นคลินิกมลพิษแห่งแรกนะครับที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับ หลังจากที่เราดำเนินการมาช่วง 2 ปีเศษๆตอนนี้ทั่วประเทศเนี่ยจะมี 39 แห่ง แต่ว่าถ้าในกรุงเทพมหานครศูนย์บริการสาธารณสุข 69 แห่งเนี่ยสามารถดำเนินการเรื่องคลินิกมลพิษได้แล้วครับ
หลังจากที่เราเปิดคลินิกแล้วเนี่ยก็พบว่าได้รับความนิยมเยอะได้รับเสียงตอบรับที่ดีเราก็เลยได้พัฒนาต่อมาเขาเรียกว่าเป็นคลินิกมลพิษออนไลน์ แล้วเราก็รวมองค์ความรู้ทุกอย่างไม่ว่าจะความรู้พื้นฐานการใส่หน้ากากที่ถูกต้องการดูแลตนเองโรคไหนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต้องระวังตัวเองทุกอย่างมีคำถามคำตอบหมดในนั้นรวมทั้งก็จะให้ความรู้ว่าจุดไหนที่มันมีมลพิษมากซึ่งเราก็เชื่อมโยงข้อฐานข้อมูลกับทางกรมควบคุมมลพิษแล้วก็กรมควบคุมโรค ในอนาคตอันใกล้นี้เราก็ตั้งใจว่าจะเอาช่องทางคลินิกออนไลน์ที่รับความนิยมนี้เนี่ย มาเป็นอีกส่วนหนึ่งในการให้ความรู้ในการประเมินตนเองผู้ป่วยทั้งในเรื่องของ PM 2.5 ด้วยทั้งในการประเมินตนเองในเรื่องของโควิดด้วยก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคลินิกออนไลน์นี้จะได้มีส่วนช่วยกับประชาชนที่ประสบปัญหาต่างๆเหล่านี้เป็นที่พึ่งอีกช่องทางหนึ่งครับ